ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับเป็นกลุ่มกีฬามวยที่มีด้านของข้อมูลมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและกีฬาอื่นๆและมีในด้านของกลุ่มลายเสียงมวยมีให้ฟังทุกวันด้วยครับสนอกสนใจครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธารอท่านอยู่นะครับ เรามาเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำวันพุธที่ 28 สิงหาคมวันนี้กันเลยนะครับฟุตบอลคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลคาราบาวครับนะครับค่ำคืนนี้มีแข่งกันหลายคู่ครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางขุนค้อนเวสต์แฮมจะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมครับวันนี้ก็จะรับมือครับในด้านของบอลหมัดนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับจะเริ่มทำการนะครับคิกออฟนะครับในช่วงเวลานะครับ ตี 1ครับ30 นาทีนะครับไปด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับในด้านของทางเจ้าบ้านครับทางเวสต์แฮมนะครับก็มีในด้านของทางเฮดโค้ชครับก็คือทางลูเลนนะครับโลเปเตกี้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางบอลหมัดนั้นก็มีทางอันโดนีอิราโอราคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเวสต์แฮมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางคริสตัลพาเลซมา 2-0 ส่วนทางบอลหมัดนี่ผลงาน6นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับมีชนะ3เสมอ3ล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอกับทางนิวคาสเซิลมา 1-1 ฟุตบอลคู่นี้ราคาเลยเปิดทางเวสต์แฮมเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกกันนั้นของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับมีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านทางเวสต์แฮมในด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะที่เปิดออกมาจะใช้ด้านของระบบ 4-3-3 หน้า 3 ตัวนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าลูคัสครับฟาเบียสกี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางเวสต์แฮมสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าอารอนวิซาก้าครับกับทางเจ้าแม็กซิมิเลียนคิสแมนรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าชองนะครับโดดิโยครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเอเมอร์สันพัตเมรี่นะครับก็เป็นสีแดงหลังแผง back four ของทางเวสต์แฮมวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าเอลสันครับอาวาเรสครับกับทางเจ้าเจมส์วอร์ดเพาครับและทางเจ้าโตมัสชูแซกนะครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพคุมจังหวะเกมแดนกลางร่วมกันนะครับสามประสานแดนหน้าจะเป็นทางเจ้าเคเซนซิโอซัมเบอร์ซิลนะครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นิคราสครับถูกฟลุกนะครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางเจ้าโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับก็เป็นรายชื่อของทางนะครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปเราไปดูความพร้อมทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทางบอลหมัดนะครับสำหรับการจัดทัพของทางบอลหมัดครับเป็นเรื่องของวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับ line up นักเตะที่เปิดออกมาเป็นเรื่องของระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเนโต้ยืนเฝ้าเสาให้ทางบอร์นมัธสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟร์จะเป็นทางเจ้าอดัมสมิธกับทางเจ้านะครับอันเลียนนะครับซาบรานยี่นะครับจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าดินครับพุทเส้นวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามิลาดครับเคเคตนะครับก็เป็น4แดนหลังแผงแบ็กโฟร์ของทางบอร์นมัธผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้ารูอัตคุดครับกับทางเจ้านะครับไรอันคิตตี้นะครับและทางเจ้าอเล็กซ์สกอตครับก็เป็น3แดนกลางครับรับบทบาทเพลย์เมเกอร์นะครับในด้านของทาง3แดนกลางชุดนี้นะครับวันนี้นะครับกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้านะครับหลุยส์นะครับซีนินซาร่านะครับและวันนี้หน้าต่ำอีกตัวที่1ก็เป็นทางเจ้าอีวานนิงซอนนะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าดังโก้ครับอูตัสเตรารับบทบาทเป็นหน้าเป้าฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองผมมวยหูเมธานี่ครับโอ้วันนี้นะครับทางเวสต์แฮมต่อตั้งราคาครึ่งลูกและที่สำคัญวันนี้สำรองเยอะนะส่วนทางบอลหมัดนี่6นัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับผมดูว่าวันนี้นะครับบอลหมัดเอาจริงทางเวสต์แฮมนี่ดูว่าไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ฟุตบอลคู่นี้จัดไปลองไปครับที่ทางนะครับบอลหมัดครับเป็นเรื่องของฟุตบอลวันนี้นะครับและคู่ต่อมาครับวูฟแฮมตันวันนี้เจอกับทางเบิร์นลี่นะครับทางวูฟต่ออยู่ที่ราคา1ลูกไม่น่าต่อวันนี้ลองที่ทางเบิร์นลี่นะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับคาร์ดิฟซิตี้เจอกับทางเซาท์แฮมตันครับวันนี้เซาท์แฮมตันมาเยือนก็จริงผมดูว่าชนะได้จัดไปที่ทางเซาท์แฮมตันนะครับและคู่ต่อมาครับโคเชสเตอร์วันนี้เจอกับทางแบล็กฟอร์ดวันนี้จัดไปครับที่ทางแบล็กฟอร์ดจะบุกชนะทางโคเชสเตอร์ไปได้ครับแล้วคู่ต่อมาครับวิมเบิลดันนะครับวันนี้เจอกับทางอิปสวิชทาวน์อิปสวิชทาวน์ต่อตั้งลูกครึ่งวันนี้น่าลองที่ทางวิมเบิลดันและคู่ต่อมาครับสวอนซีครับเจอกับทางครับวีคอมครับฟุตบอลคู่นี้จัดไปที่ทางสวอนซีและคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับนอตแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้เจอกับทางนิวคาสเซิลวันนี้จัดไปที่ทางนิวคาสเซิลนะครับอ่ะวันนี้ก็จัดให้ละในของฟุตบอลค่ำคืนนี้8คู่พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ